ไม่รู้อะไรเลยดูสิ่งรู้
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจแห่งการแบ่งปันนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาแบ่งปันข้อมูลดีๆนะคะ ให้กับท่านเจ้าของโครงการกันอีกแล้วนะคะ เป็นไงคะตอนเย็นทานข้าวทานปลากันหรือยังคะ ท่านไหนที่ได้เวลารีแลกซ์พักผ่อนแล้วก็มารับฟังแล้วก็แบ่งปันข้อมูลกันได้นะคะ สวัสดีครับน้องเบส
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวรอ เอฟ ซี เราก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่เข้าเครื่องด้วยโอเค สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ตอนสองทุ่มเวลาดีๆนะคะ ค่ะ เสียงดังฟังชัดไหมคะวันนี้ ถ้าเสียงดังฟังชัดเหมือนเดิมค่ะ ขอหมายเลขหนึ่งหน่อยนะคะ ส่งสัญญาณให้กันหน่อย สวัสดีครับน้องเบสอ้าวอันนี้น้องบอส
อืมสวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวสลับคนจ้ะ ตอนเย็นวันนี้ได้ไปตรวจงานหรือเปล่าครับ
ไปครับ
โอเค เยี่ยมมากนะคะ อันนี้คือว่าที่ท่านเจ้าของโครงการคนต่อไป นะคะ เรียนรู้งานค่อยๆเรียนรู้ แต่ว่าไม่รู้จะอยากเป็นเจ้าของหรือไม่อยากเป็นแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบดีกว่านะคะ ให้น้องบอสตัดสินใจเองนะคะ อันนี้ สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามาในไลฟ์นะคะ วันนี้สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวแม่ให้ข้อมูลพี่ๆก่อนครับแบ่งปันนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอดูคอมเมนต์ก่อน คอมเมนต์รถยังไม่ขึ้น ค่ะ วันนี้มาแบ่งปันข้อมูลดีๆกัน เป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับคนที่ทำบ้านขายนะคะ ก่อนที่จะไปชำระภาษี เดี๋ยวเรามารู้เบื้องต้นว่า ค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เราจะมาหักเป็นต้นทุนนะคะ มันมีอะไรบ้างเบื้องต้น เดี๋ยวมาแบ่งปันกันนะคะนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะน้องบอย วรวุฒินะคะ น้องบอยอยู่ทีมผ้าม่านพี่พรของเรานะคะ S Design ดูแล Enjoy Home ทุกเฟสค่ะ เดี๋ยวเฟสเป็ดก็ใช้บริการกันอีกแล้วนะคะ ดูแลทุกระดับประทับใจในเรื่องของผ้าม่าน วอลเปเปอร์ อะไรต่างๆ จัดให้ได้หมดนะคะ ขอบคุณพี่พรและพี่ยาด้วยนะคะ ดูแล Enjoy Home มาโดยดีตลอดและลูกค้าก็ประทับใจมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาในไลฟ์นี้นะคะ พอดีกล้องรถอยู่ไกล เสียงดังฟังชัดไหมคะ ขอสัญญาณหน่อยค่ะ ถ้าเสียงยังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งปันข้อมูลดีๆกันสำหรับท่านเจ้าของโครงการที่เตรียมตัวจะเสียภาษีนะคะ เดี๋ยวใกล้แล้วนะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ คนที่ทำธุรกิจประกอบธุรกิจก็จะต้องมีการรวบรวมข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะไปเสียภาษีในตอนสิ้นปีให้มันถูกต้องนะคะ ตรงนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามาเลยนะคะ วันนี้ วันนี้ของเราก็มีข่าวดีค่ะ ปิดจองอีกหนึ่งหลังนะคะ ลูกค้าที่น่ารักนะคะ คำนวณศักยภาพ แล้วก็ อีกนิดเดียวค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ในส่วนของเอกสารจัดสรรก็เรียบร้อยแล้วทีนี้นะคะ รอในส่วนของโฉนดนิดหนึ่งนะคะ เอกสารเดี๋ยวก็ได้เริ่มโอนรัวๆกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ เพื่อนๆเข้ามาเยอะ เอ๊ะ ทำไมเราไม่เห็นคอมเมนต์นะ อ้าว คุณแพทธิพันธ์บอกว่าหมายเลขหนึ่งแสดงว่าได้ยินเสียงดังฟังชัดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ วันนี้ เราจะมาแบ่งปัน ในหัวข้อที่ว่า ค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ ที่ถือว่าเป็นต้นทุน ในการที่เรามาพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่ะ ที่เราสามารถใช้ไปเป็นต้นทุน หักลบจากรายรับนะคะ ที่เรารับมา เป็นตัวค่าใช้จ่ายอะค่ะ ที่จะหักจาก ต้นทุนหรือรายรับที่เรารับมา ก่อนที่จะนำส่งสรรพากรนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้อแรก เป็นในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เกิดจากที่ดิน นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นต้นทุน นะคะ ตั้งแต่แรกเลย ก่อนเริ่มโครงการเป็นไงคะที่ดิน ไม่ใช่ดูดีๆ แล้วก็ไปเจอที่ที่ไหนก็สร้างบ้านเลย ไม่นะคะ เจ้าของโครงการทุกทุกท่านทราบดีว่าเราจะต้อง พัฒนาก่อนนะคะ ตรงนี้ แค่เกรดแล้วก็ทำความสะอาดนี่ก็ถือว่าเรียกว่าการพัฒนาแล้วนะคะ และที่สำคัญเป็นไงคะ มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแล้ว พวกนี้เขาเรียกว่าเป็นต้นทุนทั้งหมดนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากที่ดินในแปลงที่เราจะขายนะคะ เพื่อที่เราจะได้รวบรวมเป็นค่าใช้จ่าย เพื่อไปหักลบออกจาก รายรับของเราก่อนที่เราจะนำยื่นส่งเสียภาษีในตอนสิ้นปีนะคะ ตรงนี้ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากที่ดิน อันแรกเลยก็คือค่าที่ดิน อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่ มีเอกสารชัดเจนอย่างแน่นอน เพราะว่าเราต้องไปโอนซื้อขายกันที่สำนักงานที่ดินอยู่แล้วนะคะ หรือว่า ใครที่มีที่ก็ต้องรู้ว่ามูลค่านะคะของตัวเองอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้นะคะ นอกจากมีที่ดินแล้วหลังจากนั้นพอเรามีการพัฒนาเราต้องทำยังไงคะส่วนใหญ่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถมที่ปรับที่การถมที่นี่ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายนะคะตรงนี้ ส่วน บางคนบอกว่าส่วนใหญ่คนถมดินถ้าแบบบ้านๆไม่มีเอกสารอะไรให้เราเลย แล้วเราจะเอาเอกสารจากไหนไปแสดงให้ทางสรรพากร รับทราบว่าเรามีต้นทุนตรงนี้ด้วยอ่าอันนี้ใครที่ลงคอร์สเดี๋ยวไปฟังกันในคอร์สนะคะ เดี๋ยวเรามีวิธีค่ะนะคะส่วนใหญ่จะเจอ อ่าคนที่รับถมดินอาจจะเป็นคนบ้านๆไม่ได้มีเอกสารพวกบิลที่เป็นกิจลักษณะ อะไรประมาณนี้ไม่ได้เป็นบริษัทใหญ่ที่จะออกบิลหัวบิลให้เราอะไรประมาณนี้เรามีวิธีแก้หมดนะคะท่านไหนที่ลงคอร์สก็ค่อยไปฟังกันว่าจะมีกระบวนการวิธีขั้นตอนยังไงค่าถมดินนะคะเป็นต้นทุนตรงนี้ค่าที่ดินก็เป็นต้นทุนแล้วนะคะ ที่เราจะเอาไปหักลบได้แล้วก็พวกประปาไฟฟ้านะคะค่าน้ำประปาค่าขยายไฟอะไรต่างๆตรงนี้ก็ถือเป็นต้นทุนหมดในที่ดินนะคะแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวเราไปบอกกันในคอร์สอันนี้คือเล่าให้ฟังเบื้องต้นว่าต้นทุนพวกนี้ค่ะค่าใช้จ่ายพวกนี้ เราสามารถเก็บพวกเอกสารไว้ได้ทั้งหมดนะคะเพื่อนำไปลบออกจากรายรับที่เรารับมาถือเป็นต้นทุนทั้งหมดก่อนที่จะยื่นเสียภาษีนะคะอันข้อแรกก็คือค่าใช้จ่ายที่สำนักที่เกิดจากที่ดินอย่างที่บอกมีค่าที่ดินค่าถมดินค่าขยายน้ำประปาไฟฟ้าอะไรต่างๆใช้ได้หมดเลยค่ะ หัวข้อที่สอง ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเริ่มโครงการ คิดไม่ถึงใช่ไหมว่าพวกนี้สามารถเอาเป็นค่าใช้จ่ายได้ ค่าที่ปรึกษา ที่ปรึกษาค่าออกแบบเป็นไงคะให้ออกแบบบ้านออกแบบ สาม ดี โน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะและอื่นๆเอ่ออื่นๆนี่คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันไปฟังกันนะคะเราบอกแล้วค่ะว่าใครที่ลงคอร์สของเราเนี่ยคุ้มมากๆนะคะจะช่วยคุณประหยัดภาษีได้เยอะมากๆโดยที่เสียแบบถูกต้องแต่เราต้องรู้วิธีไง นึกออกไหมคะถ้าเราไม่รู้วิธี ก็อาจจะประหยัดแต่ประหยัดน้อยกว่าแต่ถ้าเรารู้วิธีเสียแบบถูกต้องแล้วประหยัดเยอะกว่าคุ้มนะคะอันนี้ อันนี้นะคะข้อที่สองสรุปก็คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก่อนเริ่มโครงการค่าที่ปรึกษาอะไรต่างๆค่าออกแบบนะคะ ค่า เขาเรียกว่าอู้มีหลายรายการมากเลยนะคะ แต่ เราจะไปคุยกันในคอร์สกัน อันนี้คือคุยเกริ่นให้ฟังคร่าวๆ ว่าจริงๆแล้วอ่ะค่าใช้จ่ายที่คุณคาดไม่ถึงหลายๆรายการนะคะ เราสามารถ แนะนำคุณแล้วก็ นำเอาไปหักลบก่อนที่จะ ไปยื่นเสียภาษีที่สรรพากรได้นะคะ มีหลายรายการเยอะมากๆ แต่ก่อนในในส่วนของรถอะเราก็คาดไม่ถึงนะคะ ดีที่มีที่ปรึกษาที่ดี เขาก็บอกว่าตัวนี้ก็นำมาใช้หักลบได้ เราก็อู้เซอร์ไพรส์เลยนะคะ แล้วก็เอา คำแนะนำของที่ปรึกษาที่ดีของเรามาแนะนำให้กับทีมงานของเรานะคะ ที่โรงเรียนในคอร์สอ่าเขาลงทุนเรียนหาความรู้แล้วเราก็ต้องตอบแทนเขาอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อช่วยเขาประหยัดภาษี แล้วก็มีการเสียภาษีที่ถูกต้องอย่างที่บอกกันไปนะคะ สวัสดีค่ะคุณสเดชล่ะคะ ค่ะถ้าอ่านชื่อก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าอ่านชื่อผิด ก็คิดว่าจริงๆแล้วอะค่ะ มันใกล้สิ้นปีแล้วแหละ มันมีประโยชน์มากนะคะ ถ้าเราเรียนรู้เรื่องการเสียภาษีมันถูกต้อง ท่านไหนที่ทำธุรกิจ พอเรารู้การเสียภาษีที่ถูกต้องเนี่ยนะคะ มันจะช่วยเราประหยัดภาษีมากๆเลยค่ะ เราบอกเลยนะคะ ถ้าเรารู้วิธีมัน แต่ถ้าเราเฉยไปเสียตามมีตามเกิดตามดำน้ำไปเนี่ย หู มันมีหลายๆอย่างเลยนะคะ เราบอกเลยข้อมูลบางอย่างอะที่เราคาดไม่ถึงเลย แล้วจะช่วยคุณเก็บเม็ดเงินนะคะ ได้เยอะอีกมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครสงสัยก็อย่างที่บอกนะคะ ในส่วนของรถเราให้เต็มที่อยู่แล้วสำหรับท่านเจ้าของโครงการสำหรับคนสร้างบ้านขาย คอร์สนี้เปิดขึ้นมาสำหรับคนที่ สร้างบ้านขาย จะต้องเสียภาษีแบบไหนนะคะ แล้วก็คนที่วางแผนจะเป็นเจ้าของโครงการได้โคตรดี มาเรียนรู้ก่อน เก็บข้อมูลก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้นำไปใช้ตอนที่ท่านไปทำโครงการแล้วนะคะ ตรงนี้ท่านไหนที่ลงคอร์สมาวันนี้เราก็เริ่ม ดึงเข้ากลุ่มหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเรียนรู้ไปเจอกันวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด นี้จัดเต็มให้แน่นอนนะคะ รับประกันเสาร์อาทิตย์จันทร์ ท่านไหนที่ติดธุระไม่ต้องกังวลค่ะ ในส่วนของคนที่ลงคอร์สไว้นะคะ สามารถดูย้อนหลังและที่สำคัญหลังจากเรียนเป็นไงคะ สามารถปรึกษากันได้นะคะ เพราะว่าแน่นอนแหละ คนที่ยังไม่ชำนาญแล้วก็ยังไม่ชิน เขาเรียนไปครั้งแรก เขาก็ได้รับความรู้ระดับหนึ่ง แต่เวลาจะไปปฏิบัติจริงๆ เราก็สามารถย้อนกลับมาปรึกษากันได้ คุณโรสครับ เดี๋ยวผมขอทบทวนหน่อย ตกลงผมต้องเตรียมโน่นนี่นั่น อ่ะ เต็มที่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแลหลังจากที่เราเรียนกันด้วยนะคะ เขาเรียกว่าสามารถสอบถามปรึกษากันหลังจากที่เราเรียนได้ตลอดนะคะ รถสามารถบอกคุณได้เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะรถทำอาชีพนี้ไง แล้วเราทำจริงเราเสียจริงนะคะ ถ้ารถไม่เคยทำอาชีพนี้เลย แล้วรถมาสอนคุณ รถว่า รถรถไม่เอานะ เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ตรงนี้นึกออกไหมคะ แต่อันนี้มันเป็นอาชีพของเรา แล้วเราต้องทำ แล้วเราก็ได้ทำมันจริงๆ เราก็เลยรวบรวมมาบอกเพื่อน แนะนำทีมงานเราให้ทำให้มันถูกต้องซะ นี่คือตัวเราทำจากประสบการณ์ของเราเท่านั้นจริงๆนะคะ การศึกษาหาข้อมูลความรู้เป็นสิ่งที่ดี แต่เชื่อไหมคะ ไม่เท่ากับการลงมือทำ ทฤษฎีกับปฏิบัตินี่ แตกต่างกันนะคะ เวลาเราลงมือทำจริงๆ การสร้างบ้านขายก็เหมือนกัน บางคน ไปเรียนเยอะมาก ศึกษาเยอะมาก แต่ไม่ได้ลงมือทำสักทีก็มี แล้วคนที่ลงมือทำบางทีไม่ได้เหมือนในตำราหรือที่เราเรียนมาก็มี เพราะฉะนั้นเราต้องมีโค้ชมีครูมีที่ปรึกษานะคะ ที่เขามีประสบการณ์ด้านนั้นจริงๆ เขาสามารถบอกคุณได้ เพราะมันมาจากประสบการณ์จริงๆ ไม่ได้ไป แอบดูของคนอื่นมา แล้วก็มาบอกมาสอนอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นไม่เอานะคะ ของเราต้องสอนจากประสบการณ์จริงๆ จากที่เราลงมือทำจริงๆ จากเจ้าหน้าที่จากที่ปรึกษาที่อยู่จุดนั้นจริงๆ เราถึงจะมาถ่ายทอดได้ เรื่องภาษีเราต้องเสียภาษีกับใครคะ สรรพากร เพราะฉะนั้นที่ปรึกษาของเราก็จะต้องเป็นพี่ๆที่สรรพากร ไปปรึกษาแบงก์มันจะตรงไหมอะไม่ตรง มันคนละแผนก มันคนละฝ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำอะไรเราก็ต้องโฟกัสกับ คนกลุ่มนั้นนะคะ โฟกัสกับสิ่งนั้นทำให้มันตรง กับที่เราจะต้อง เอ่อเกี่ยวข้องกับมันนะคะ ถ้าพูดง่ายๆนะคะ ตรงนี้ วันนี้เราก็มาแบ่งปันหัวข้อง่ายๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องภาษีอะค่ะ มันจะต้องค่อยๆใส่รายละเอียดนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐาน เพราะว่าถ้าเรายัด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 ใส่ข้อมูลเยอะๆอะค่ะ บางคนก็จะงงนะคะ ตรงนี้ แต่ในส่วนของรถเองข้อมูลเชิงลึกอะค่ะ เดี๋ยวรถจะลงรายละเอียดในคอร์สของรถ เพราะว่า จริงๆแล้วให้เครดิตกับคนที่ ไว้วางใจแล้วก็เชื่อใจเรานะคะ บอกเลยว่าใส่ให้เต็มแม็กไม่มีกั๊กนะคะ บอกทุกอย่างข้อมูลละเอียดยิบนะคะ ตรงนี้บอกหมดเลย ตรงไหนเอามาหักลบได้นะคะ ตรงไหนต้อง save ตรงไหนมันดียังไงไม่ดียังไงนะคะ ตรงนี้คอร์สเราบอกรายละเอียดหมด ท่านไหนที่ยังไม่ได้ลงสนใจก็สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า สาม เรายัง ทำราคาพิเศษต่อราคาพิเศษให้อีกสองวันคือวันนี้กับพรุ่งนี้ค่ะแล้วก็หมดแล้วนะคะราคานี้ก็คือจบนะคะแล้วเราก็จะสอนกันเสาร์อาทิตย์จันทร์สามวันเต็มๆนะคะรับรองว่าคุ้มมากๆเพราะว่าถ้าคุณไม่รู้ภาษีเพิกเฉยนะโดนย้อนหลังมาอันนี้ไม่ได้ขู่นะคะ ดีไม่ดีอ่ะ ไม่มีเงินจ่ายเขาด้วยซ้ำเพราะว่ามันโดนคูณไปเป็นไงคะ หลายเท่านะคะตรงนี้เพราะฉะนั้นมาเรียนรู้การเปิดใจนะคะทุกอย่างต้องมีการลงทุนการเรียนรู้ตัวรถเองอย่างที่บอกเราก็ไปหาความรู้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องลงมือทำ ดำเนินการนะคะ เอาเคสของเราไปชำระอะไรให้มันถูกต้องนะคะดูกระบวนการวิธีขั้นตอนมีที่ปรึกษาที่ดีนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเกิดจากการลงมือทำ แล้วก็เขาเรียกอะไรอะเลียวอะมันของจริงนะคะ ไม่ได้ยกตัวอย่างคนนู้นคนนี้มาไม่เอาแบบนั้นคือเอาแบบจริงๆเลยนะคะตรงนี้ถ้าท่านไหนอยากเรียนรู้ ถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงก็เจอกันค่ะส่วนคนไหนที่ลงคอร์สแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะคะจัดเต็มให้เลยนะคะวันนี้เอาละค่ะ วันนี้ก็มาทักทายทีมงานก่อนที่จะ สอนจริงพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะที่เราจะมีสิทธิ์ที่จะเปิดคอร์สราคาพิเศษให้สำหรับท่านไหนที่สนใจ นะคะทักทายกันมาได้หลังไมค์นะคะ ก็ยัง สมัครได้อยู่สมัครทันอยู่นะคะ เชื่อรถเถอะค่ะมีประโยชน์ถ้าเรารู้วิธีนะคะตรงนี้ เอาละค่ะวันนี้ก็ทักทายกันประมาณนี้เดี๋ยวลูกขอตัวไปพักผ่อนก่อนเพราะว่าวันนี้ภารกิจเยอะมากๆนะคะ ทั้งในส่วนของเอกสารเกี่ยวกับจัดสรรค่ะซึ่งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ตอนเย็นลูกค้าก็มาจองบ้านด้วยนะคะแล้วเราก็ทบทวนดูข้อมูลให้มันถูกต้องครบถ้วนเพื่อที่จะจัดเต็มให้ทีมงานที่ลงคอร์สมานะคะวันนี้เอาละค่ะวันนี้ก็ทักทายกันประมาณนี้หอมปากหอมคอเดี๋ยวรถขออนุญาตไปอาบน้ำพักผ่อนเหมือนกันนะคะวันนี้ภารกิจแน่นตั้งแต่เช้าเลยค่ะนะคะโอเคค่ะขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์นี้มากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะไปก่อนนะคะขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะคะวันนี้ค่ะ